สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูน้อย คุณครูศรีเรืองจำปางาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนออนไลน์กันในเรื่อง วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมาเรียนรู้กันนะคะว่า แต่ละท้องถิ่นมีวัฒนธรรมในด้านต่างๆ แตกต่างกันอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับความหมาย ลักษณะและประเภทของวัฒนธรรมกันก่อนนะคะ มาดูสิคะว่าวัฒนธรรมหมายถึงอะไร นักเรียนเคยเรียนมาบ้างแล้วนะคะ ว่าความหมายของวัฒนธรรมคืออะไรนะคะ เดี๋ยวมาเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัฒนธรรมหมายถึงแบบแผนนะคะในการดำเนินชีวิตของคนนะตั้งในสังคมที่ปฏิบัติสืบทอดต่อๆกันมาเป็นเวลาอันยาวนานนะคะ อย่างเช่นนะคะ เช่นอะไรคะวัฒนธรรมด้านภาษา ด้านการแต่งกาย ประเพณี พิธีกรรมต่างๆ เป็นต้นสิ่งเหล่านี้นะคะที่เราสืบทอดปฏิบัติกันมานะตั้งแต่บรรพบุรุษของเราจนถึงทุกวันนี้นะคะ ต่อไปนะคะมาดูลักษณะนะคะของวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมมีลักษณะสำคัญดังนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่ๆนะลักษณะนะคะมาดูลักษณะที่หนึ่งเลยนะคะก็คือวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ดีงามอย่างไร เดี๋ยวนักเรียนมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะควรนำนะคะควรค่าแก่การนำไปประพฤติปฏิบัตินะต่อกันและสืบสานต่อไป เช่นอะไรบ้างคะ เช่นเด็กต้องทำความเคารพผู้ใหญ่นะคะ ด้วยการไหว้อันนี้เราปฏิบัติกันมาอยู่แล้วนะคะเมื่อเราเจอผู้ใหญ่เราต้องทำความเคารพด้วยการไหว้นะเราทำเป็นประจำอยู่แล้วเป็นวัฒนธรรมที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ ในครอบครัวของเราเลยนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราจะสอนเรามาตลอดว่าเมื่อเราเจอผู้ใหญ่เราต้องทำความเคารพด้วยการไหว้ นะคะ หรือการพูดจาที่ไพเราะอ่อนหวานแต่งกายนะหรือการแต่งกายประจำท้องถิ่นการมีรอยยิ้มนะคนไทยเราเนี่ยนะคะ รอยยิ้มของคนไทยเนี่ยนะคะเป็นเอกลักษณ์นะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะของคนไทยที่ได้ชื่อว่ายิ้มสยามนะคะเป็นสิ่งที่ต่างชาติเข้ามานะจะประทับใจนะคะคนไทยในรอยยิ้มนะ การต้อนรับนะที่ดีนะคะ ต่อไป ลักษณะสำคัญข้อที่2นะคะ วัฒนธรรมสามารถถ่ายทอดได้ นะถ่ายทอดได้อย่างไรคะ การสั่งสอนนะทางวัฒนธรรมของบรรพบุรุษนะ จะถูกถ่ายทอดมายังลูกหลานเพื่อเป็นอะไรคะเพื่อเป็นการสืบสานและอนุรักษ์นะไว้เพื่อสืบต่อกันมา ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ พ่อแม่จะถ่ายทอดความรู้นะความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะเรื่องนะเพราะเฉพาะเรื่องเฉพาะทางของครอบครัวนะสู่ ลูกหลานนะเพื่อใช้เป็น หลักการแนวทางในการประกอบอาชีพ ยกตัวอย่างอย่างเช่น พ่อแม่หรือบรรพบุรุษของเรามีอาชีพ การทำนาการจับสัตว์น้ำนะก็จะ ถ่ายทอดวิชาการทำอุปกรณ์ในการ จับสัตว์น้ำนะการ สานสุ่ม ทำแหหรือทำรอบใส่นะก็จะถ่ายทอดหรือว่าการจักสานเครื่องใช้นะ พวกกระบุง ตะกร้าอะไรเป็นต้นนะก็จะถ่ายทอดความเชี่ยวชาญความชำนาญด้านนี้มายังลูกหลานเพื่อใช้ในการประกอบอาชีพต่อไป ค่ะ วัฒนธรรม มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นะคะปัจจุบันวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปมากทั้งทางด้าน ชีวิตความเป็นอยู่ นะคะและอาหารการกินอันเกิดมาจากอะไรคะเกิดมาจากการหลั่งไหลนะเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาตินะเช่น การแต่งกายเราจะเห็นว่านะคะแฟชั่นของวัยรุ่นนะตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะวัยรุ่นจะเอาแฟชั่นของเกาหลีนะหรือวัยรุ่นไทยนะการนิยมรับประทานอาหารนะจะรับประทานอาหารสำเร็จรูปนะสะดวกสบายจะไม่ค่อยจะทำอาหารกินนะ รับประทานอาหารกินเองหรือปรุงอาหารกินเองร่วมกันภายในบ้านก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะ แล้วต่อมานะคะ ว่าเป็นผลให้เด็กและผู้ใหญ่เนี่ยการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็จะเป็นผลให้เด็กและผู้ใหญ่นะเกิดความห่างเหินนะ ไม่ใกล้ชิดกันเท่าที่ควรนะคะทำให้เกิดช่องว่างนะช่องว่างระหว่างวัย นะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมในด้านการดำเนินชีวิตนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูประเภทของวัฒนธรรม นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2หัวข้อเช่นเดียวกันนะคะ ประเภทที่1วัฒนธรรมทางวัตถุนะวัฒนธรรมทางวัตถุก็คือเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมานะจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรานะแล้วถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมานะคะเช่น การทำเครื่องใช้ นะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่คุณน้อยบอกไปนะถ่ายทอดมาเครื่องมือเครื่องใช้ในการจับสัตว์น้ำหรือเครื่องใช้ใน ครัวเรือนนะในครอบครัวกับบุงตะกร้า อะไรคะสุ่มรอบใส่นะคะหรือโบราณสถานโบราณวัตถุ วัดวาอารามบ้านเรือนเป็นต้นทั้งหมดนี้นะจัดอยู่ในวัฒนธรรมด้านวัตถุ ต่อไป วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคืออะไรนะคะก็เป็นสิ่งที่ยึดถือปฏิบัติกันมานะ ในการดำเนินชีวิตของคนไทยเช่นภาษากิริยามารยาทนะระเบียบแบบแผนความเชื่อค่านิยมนะจารีตเป็นต้น นะคะอันนี้คือ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างในภาพนะคะ วัฒนธรรมทางวัตถุก็คือพวกเครื่องใช้ต่างๆนะการปั้นโอ่งปั้นไหนะหรือการจักสาน อันนี้คือ วัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุก็จะเป็นพวกประเพณีนะ สิ่งที่ ปฏิบัติกันมานะคะก็อย่างเช่นพวกประเพณีสงกรานต์หรือพวกเป็นความเชื่ออะไรประมาณนี้นะคะ ประเทศไทยเป็นสังคมที่มีคนอยู่ร่วมกันมากมายนะคะ หลายเชื้อชาติ หลายภาษา มีความเชื่อ ขนบธรรมเนียมประเพณีและวิถีทางในการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ จากคน รุ่นก่อนก่อนดังนั้นแต่ละท้องถิ่นย่อมมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไป ความเชื่อ ตามเชื้อชาติ ความเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นภาษา การแต่งกาย อาหารการกิน การสร้างที่อยู่อาศัย การประกอบอาชีพ ตลอดจนขนบธรรมเนียมประเพณี และค่านิยมต่างๆ ในแต่ละท้องถิ่น จึงมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดดังนี้ 1. วัฒนธรรมด้านภาษา คนไทยในทุกท้องถิ่น ได้สืบทอดวัฒนธรรมทางภาษา นะ ต่อเนื่องกันมานะผู้คนแม้จะพูดภาษาไทย แต่ก็มีสำเนียงที่แตกต่างกัน ออกไปในแต่ละภูมิภาค เราเรียกว่าภาษาถิ่น เช่น ภาษาไทยในท้องถิ่นภาคเหนือ จะแตกต่างจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ แต่ก็สามารถใช้สื่อสาร ทำความเข้าใจกันได้ ต่อไปนะคะ วัฒนธรรมด้านอาหารการกิน ในแต่ละท้องถิ่น จะมีการปรุงอาหาร ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาโดยใช้วัตถุดิบ ที่หาได้ในท้องถิ่นที่แตกต่างกัน และอาหารที่ปรุงก็จะมีรสชาตินะแตกต่างกันไปตามรสนิยมของแต่ละภาคนั่นเองนะคะ นักเรียนมาดูอาหารของภาคเหนือนะคนภาคเหนือ จะรับประทานอาหารประเภทใดหรืออาหารประเภทใดที่เป็นอาหารประจำภาคของภาคเหนือ ก็จะมีอะไรคะ แคบหมู น้ำพริกหนุ่ม แกงโฮะแกงฮังเล นะคะถ้าเป็นของภาคกลางนะก็จะเป็นอะไรคะต้มยำกุ้งน้ำพริกปลาทูนะแกงเขียวหวาน ถ้าเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือแน่นอนเลยนะก็ต้องไม่อะไรคะ ก็ต้องเป็นพวกส้มตำซุปหน่อไม้ลาบน้ำตกนะซึ่งภาคใต้ก็จะเป็นพวกแกงส้มแกงเหลืองแกงไตปลาผัดสตอนะเป็นต้นนะเราจะรู้ว่ารสชาติเนี่ยถ้าเราเคยกินแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ารสชาติของแต่ละภาคเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ต่อไปมาดูวัฒนธรรมเรื่องการแต่งกายนะคะคนไทยในแต่ละภูมิภาคนะ มีแบบแผนในการแต่งกาย ของตนเองนะมาช้านานแต่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ให้เหมาะสมด้วยความสวยงามไปตามยุคตามสมัยขณะเดียวกันก็ยังนิยมแต่งกายแบบอะไรคะสากล นิยม กันอย่างแพร่หลายด้วยนะคะ อันนี้มาดูการแต่งกายวัฒนธรรมการแต่งกาย ด้านการต่อไปเป็นวัฒนธรรมด้านการแสดงและการละเล่นพื้นเมือง นะคะมาดูซิภาคเหนือก็จะเป็นการแสดงหรือการละเล่นพื้นเมืองของภาคเหนือก็จะเป็นพวกฟ้อนนะคะฟ้อนเล็บฟ้อนเทียนฟ้อนเงี้ยวนะคะจะสวยงามมากนะคะส่วนภาคกลางก็จะเป็น เพลงเรือลำตัดลิเกเต้นกำรำเขียวนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือภาคอีสานก็จะเป็นหมอรำ ดนตรีก็ที่สำคัญก็คือพวกแคนนะคะถ้าเป็นภาคใต้ก็จะเป็นหนังตะลุงลิเกฮูรู หรือลำมโนรานะคะนี่คืออะไรคะการละเล่นพื้นเมืองนะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไปนะคะประเพณีพื้นเมืองเรามาดูซิว่าประเพณีของแต่ละภาคมีอะไรบ้างประเพณีพื้นเมืองที่เด่นนะของแต่ละภาคได้แก่ถ้าเป็นภาคเหนือ ก็ประเพณีสืบชะตา ประเพณีนี้จัดขึ้นเพื่อ ต่ออายุให้แก่ตนเองและญาติพี่น้องเพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองและความเป็นสิริมงคล ภาคกลางเช่นประเพณีตักบาตรน้ำผึ้งการถวายเภสัชหรือยาแก่พระสงฆ์ ต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นประเพณีที่จัดขึ้นเพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาลของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ภาคใต้ก็อย่างเช่นประเพณีสารทเดือน10นะเป็นประเพณีที่ได้รับอิทธิพลมาจาก พราหมณ์ฮินดู เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ นักเรียนดูรูปนะคะ ประเพณีสืบชะตาทางภาคเหนือ นะประเพณีตักบาตรน้ำผึ้ง ประเพณีสารทเดือน10ประเพณีบุญบั้งไฟ นะคะ ต่อไปนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะ ต้องยอมรับความแตกต่างของวัฒนธรรม ในแต่ละท้องถิ่น เพราะวัฒนธรรมท้องถิ่นใดย่อมบ่งบอกถึงความเจริญและประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งคนในท้องถิ่นนั้นๆ ต่างก็มีความภาคภูมิใจ ในวัฒนธรรมของตนเอง ฉะนั้น เราจึงไม่ควรไปดูถูกวัฒนธรรมประเพณีของผู้อื่นนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง กันขึ้นได้ นะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน จากการที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมในท้องถิ่นของแต่ละภาคแล้ว เราจะเห็นความแตกต่างนะทั้งด้านภาษา ด้านอาหารที่อยู่อาศัยการแต่งกายการละเล่นต่างๆ พื้นเมืองต่างๆ แต่เราก็สามารถทำไมคะ อยู่ร่วมกันได้หรือสื่อสารกันได้ นะ ครูคิดว่านะนักเรียนคงพอจะเข้าใจ แล้วนะคะ แต่ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนักเรียนไปทบทวนในใบความรู้นะแล้วก็ทำใบกิจกรรมส่งคุณครูตามวันเวลาที่กำหนดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ